สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกคือเก่ากับช่องแอลบันซานะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ช่องแอลบันซาด้วยเด้อค่ะ มื้อนี้เรามาพ้อกันกับ เช้าๆหมอกลง กับควันไฟ อ่อนๆบ่แม่นหมอกเด้อพี่น้องหมอกกะแม่นควันไฟกะแม่นเบิ่ง เช้านี้ เรามีต้นกล้าของ มะค่าโมงนะคะ วันก่อนเราขายไปแล้วสามสิบต้นนั่นคือสามร้อยบาทนะคะ แล้วก็ มื้อนั่น เราเก็บยอดมันแก้วขายเนาะค่ะได้ยี่สิบบาท แล้วก็เฮาก็มีบอนไซสวยๆเนาะพี่น้องบอนไซมะขาม ไม้โครงสร้าง แล้วก็ แล้วก็ มะขามติดสากเนาะพี่น้อง จบแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งกำลังงามเลย แล้วก็เฮาก็เพาะไว้เนาะมีกะมังนี่ก็เป็นผักชีหอม กับผักชีหอมสองกะมังกำลังออก สีหอมกำลังออกพี่น้อง ผักชีหอมกำลังออก แล้วเราก็เอาหอมแขกมาลองปลูกเบิงพี่น้อง ลองปลูกเบิงค่าเป็นติด ว่าปลูกไว้กินใบ สำหรับกระมังนั่นเป็นผักอีตูกับเบี้ยบะเขือส้ม พี่น้อง เขือส้มก็ออกดีดีเด้อพี่น้องซองเดียวสิบบาท มีผักอีตูพร้อม อันนี้ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวซองกระมังออกดีดีพี่น้อง ที่มันออกดีและบาดนี้เฮากะปลูกพริกในกระถาง พริกฝนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เนี่ยปลูกพริกในกระถาง อันนี้คุกดูประดูพี่น้องเอ้ยติดแล้วเห็นเพิ่นงอแงกก็เลยลองว่า เฮามาปลูกเป็นบอนไซนี่ก็สิงามเฮาก็เลยว่า อย่างพี่น้องนี่ เฮาตั้งขึ้นดีบ่นอ แล้วก็เฮ็ดไม้ตกกระถางประดูตกกระถางโอ๊ยเลิศ พี่น้องเบิ่งอันนี้บักพริกปลูกใส่กระถางนี่พี่น้อง นี่บักพริก ก่อนสิปลูกเฮาก็เด็ดยอดเพิ่นออกซะก่อนเนาะพี่น้องเพราะว่าป้องกันการคายน้ำเพราะว่าเฮาถอนออกมาปลูกเฮาซื้อมา ถุงละสิบบาทเฮาก็มาแบ่งค่ะปลูกในกระถางเนาะ เบิ่ง พี่น้อง แล้วก็มียอดมันแก้วเนาะกำลังงามเลย เอาขายไปแล้วงวดก่อนยี่สิบบาทนะพี่น้องเนาะ แล้วก็มีบักพริกเล็กๆน้อยๆแค่นี้กะกินบ่ไหวก็มีผักอีตูเป็นต้นมีบักฮุงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง ปลูกปนๆกันไป เตรียมข้างวันนี้ดินก็ยังได้ใส่เด้อพี่น้องอัน <laughs> ว่าสิปลูกแตง ว่าสิปลูกแตงนี่ ปลูกแตงนะพี่น้องนี่ แล้วก็สิเฮ็ดอีกอันนึงเพื่อตรงโน้นก็เพื่อจะปลูกอันนั้นปลูกสิปลูกบักทั่ว สิจัดพื้นที่ลองเบิ่งว่าพื้นที่น้อยๆเฮาสิปลูกหยังได้แน่ ลองเบิ่งอันตรงนั้นเฮาก็สิจัดแจงแล้วก็ ตรงราวไม้นั่นเฮาก็สิปลูกบักทั่วเนาะพี่น้องเนาะมันอยู่ข้างหน้าแล้วบัดตรงนี้เฮาสิปลูกแตงพี่น้องปลูกใส่กระถางเพราะว่าเคยปลูกแบบนี้แล้วมันได้ผลอยู่เด้พี่น้องเพราะว่าก็ได้กินทั้งได้กินก็ได้เหลือขายนำเนาะเฮาก็ปลูกบ่หลายแต่ว่า ปลูกแบบปลอดสารพิษพี่น้องมันก็เลยเออ จังได๋เฮาก็ปลูกกินเอง เบิ่งพี่น้อง มีมีบักพริกเนาะมีบักเขือส้มแล้ว บักนาวเฮาก็มีบ่อึดพุ่นอันนั้นคือกกบักนาว พี่น้องเบิ่ง อันนั้นต้นมะข่าพี่น้องต้นแม่มันอายุยี่สิบเจ็ดปีเนาะนั่นก็ลูกเพิ่นเฮามาเพาะแต่ว่า มีขายเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้เฮากำลังเพาะ ไม้สักอยู่ กำลังชำ นี่นานพักเขากลไว้ว่ามื้อนี้ไป ไปซื้อเม็ดสิไปซื้อเม็ดมันมาหว่าน เฮาเตรียมแปลงไว้เผาไว้เรียบร้อย อันนั้นหว่านแล้วผักชีหอม อันนี้สิไว้หว่านอันนี้หว่านแล้วผักกาดเขียว แต่ว่าเฮาสิอั่น ลองซื้อในบักโม่มาเหน็บนำจักหน่อย เฮาว่าสิปลูกบักโม่ใส่กระถางคือกันพี่น้อง กระถางใบใหญ่เฮาก็สิปลูกบักโม่ใส่แล้ววันนี้เฮาก็ กระถางที่เหลือเฮาก็สิปลูกข้าวโพดนำปลูกบักถั่วนำ เพราะว่ากระถางเฮาก็ยังหลายอยู่ บักถั่วนี่สิปลูกสิบต้นแล้วก็กระถางที่เหลือม้วนใหญ่นั่นก็สิไปปลูกบักโม่แน่ ก็ลองปลูกใส่กระถางทุกอย่างเบิ่งเนาะถ้าเฮาปลูกกับพื้นมันเปื่อย แล้วก็ดูแลยาก เดี๋ยวหญ้าขึ้นจั่งซั้นจั่งซี้มันยากอีกเฮาก็เลยต้องใช้วิธีการปลูกในกระถางแล้วเฮา เก็บวัชพืชได้ง่ายนะพี่น้องเนาะ นี่เบิ่ง อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องแอมบันซานนำเด้อพี่น้องเดี๋ยวเฮาจังสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าวิธีการปลูกบักแตงและบักแตงผลงานเฮาต่อไปนี้ มันสิดีส่ำใดเฮาสิอัปเดตเรื่อยๆ ลามื้อนี้สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีค่ะ